พี่น้องเบาเลยสมันแต่เลยยังพูดมาแล้ว สิมาเฮ็ดหยังสิมาลาบอันนี้ มองเห็นบ่เดี๋ยวไปเอาเขียงมาก่อนแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วเขียง นี่บ่จังสิมองเห็น อันนี้เป็นไก่บ่อายขึ้นหวนๆเลย ไก่ ไก่ไก่เดี๋ยวเอาน้ำซุปเทซะนี่ น้ำซุปน้ำซุปไว้สดน้ำน้ำซุปมันน่ะ นี่น้ำซุปนะคะ น้ำซุป นี่ ให้มันเหลือน้ำน้อยหนึ่งเทเลย เทจวกเลยเห็นบ่ มองเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวเสร็จเป็นแต่งที่เก่า เอาหม้อไปไกลๆ เดี๋ยวไปวางเดี๋ยวเอาหม้อไปวางในพุ่นดีกว่า สิลาบไก่สู้กินสิเด้พุ่นน่ะ วนหน้ากากการันตีเลยบ่ลาบไก่สุกแล้วไอายขึ้นหวนหวน เฮ็ดให้มันสุกให้อันนี้น้ำซุป น้ำซุปเอาไว้สุดเอาวางไว้นี่ไว้สุด เนาะเลยแต่แม่นแต่เอาอย่างใส่ไปทีนี้เอาซ่อนก็บ่เอามาเดี๋ยวแป๊บนึงไปซ่อนก่อนลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง <laughs> แล้วสมัยแต่ก่อนอื่นใส่ผงชูรสนี่ใส่ผงชูรส ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่เยอะอร่อยเยอะมาใส่น้อยเดียวบ่กล้าใส่หลายได้หัวสิล้านแต่ซ้ำนี่ก็ล้านแล้วเห็นบ่เออ มันก็แซ่บคือเก่าแล้วเนาะบ่ผงชูรสนี่ใส่พอให้มันเป็นกระใสจังซี่นะเห็นบ่อุ้ยอันนี้ ข้าวคั่วโอ้ยข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วมา ตำแหลกคักแหลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นพริก มันสิไดีใจตา พริก พริกซะเลยเนาะ ส่วนหนึ่งอู้เป็นจะเผ็ดแต่ ใส่เครื่องส่วนพอมันสิเผ็ดโพดถ้ามันเผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ ข้าวคั่วใส่ไปส่วนหนึ่งเลยเนาะ เล็กน้อยอ่ะส่วนครึ่งแล้วก็บักนาวนี่ มะนาว คั้นแล้วเรียบร้อยมะนาว นี่ ใส่ไปสองช้อนสองช้อนพุ่นน่ะสองช้อนล้นเลยดิ นี่ อันนี้ก็เป็นผัก มีผักซี่ มีผักซี่ผักสะระแหน่แล้วกับหอมขาว นี่ผู้บ่ใส่น้ำปั่นนี่ผู้บ่ใส่หยังล่ะบ่ใส่น้ำปลาเด้สิใส่อันนี้เอานี่ ซอสตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยซอสตาเด็กสมบูรณ์เนี่ย ด้วยสมันเต็มเลยใส่ไปเลย ซอสตาเด็กสมบูรณ์ ใส่ไปแบบซ้อนบวงนี่เห็นบ่ เนี่ยเต็มบวงเลยเพราะว่า น้ำปลานี่บ่เค็มเด้ มันบ่คือน้ำปลา น้ำปลานี่มันเค็มหรอกมันเหม็น อันนี้มันแบบโบ้ยเลยสมันแต่งเลยพี่น้องเอ้ยลาบไก่ยายชมพู่อ่ะ โบ้ย เลือดเลือดเลือด มันเตะจมูกหวนหวนเลย มองเห็นชัดบ่ นี่แหละซ้ำนี่ก็พอแล้วมันซิมมาทีนี้คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันก็ซิมแต่ว่าทีนี้โบ้ยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวฮ้อนๆเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆจริงนะ เฮ็ดงานมาไม่เมียลาบไก่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ไปดำไห้ดำหน้าไปทงไห้ทงหน้ามันบ่ นี่คนมันเข้ากันก่อนให้แบบว่า โอ้มันเตะดังมันหอมไงมันหอมหอมห่วยห่วย ยามเช้าแลงหอมห่วยห่วยหน้า เกียดอีโม เกียดอีโมหรือเขียดขาคำขอซิมก่อน ขอซิมก่อนนะคะ ซิมคำใหญ่ๆ มันยังข้างหลังพวกเจ้าน่ะ สุดยอดมาเทเลยมาเทนี่ มาเทเลยมาเทเลย อันนี้อยู่ใส่ละ นี่ เขียงว่าง เขียงว่างโอ้เผ็ดเผ็ด นี่ผักโอ้ไม่จ๋าผักล้นปุ่นผัก มีบักเขียมีผักขนาดสุดยอดเลยนี่สุปผักอร่อยเห็นบ่ เทเลยเห็นบ่เทหมดนี้เลยเห็นบ่ นี่ เทเลยนะคะเดี๋ยวขอปิดฝานี่แป๊บนึงไหม อุสระฝาปิด ปิดฝาก็ไม่สิควรใส่จมูกฝาอีกฝาหนึ่งไปใส่ อีกฝาหนึ่งไปใส่ละ ปิดไว้ อีก เทเลยแบบทีนี้นะ พี่น้องเลย ลาบไก่บ่นะเทจวกเลยเนาะ ลาบไก่ชมพู่อะ สดมันกินกับข้าวเหนียวก็ไม่ใหญ่แบบทีนี้โบ้ยพี่น้องเลย มันละแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระแดนี่นะเอา มาลุยกันลุยกันเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งโบ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเอา ลาบไก่ ลาบไก่ยายชมพู่พุ่นน่ะผักเต็มถาดเลยหิมะกินน้ำกันบัดที่นี่พี่น้อง พี่น้อง